วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่โครงการ The Private เมืองประชานะครับ แยกบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีนะครับ คือเรากำลังจะทำพิธีวางเสาเอกนะครับ ของโครงการ The Private เมืองประชานะฮะ โครงการ The Private เมืองประชาเนี่ยอยู่ ในหมู่บ้านนะฮะ ด้านหลังของ หมู่บ้านเมืองประชานะครับ แล้วก็จะเป็นเราจะสร้างเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวนะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบ ยูนิตนะครับ แล้วเราก็จะขยายอีกในอนาคตนะฮะ บริเวณนี้นะฮะที่เราจะกำลังที่จะสร้างโครงการ The Private เมืองประชา นะครับ วันนี้เนี่ยก็คือเวลาประมาณ เก้าโมงสิบเก้า นาทีนะฮะ ก็จะเป็นฤกษ์ของการวางเสาเอกนะฮะ โครงการ The Private เมืองประชานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เรารอแขกที่จะเข้ามาร่วมงานนะครับ แล้วเราก็จะได้ จัดพิธีกันนะครับ
มังอัคคีพหูมุขังอหังวันทา อาจริยังสัพเพสยังวินาศสันติ
ตอบให้มิดเลยค่ะ
ผมตรงบริเวณกลาง สาม
ผมไปขอพรไปนะทำอะไรก็รุ่งเรืองนะให้ต่อยอดได้เรื่อยๆนะ
ครับผม ทั้งสาม
สามคนเลยนะ ต่อยอดให้ไปรุ่งเรืองรุ่งเรืองไปรุ่งโรจน์เลย อยากได้เท่าไหร่ตอนอาจารย์เสร็จพิธีแล้วขอเลยนะกี่ล้านกี่ล้านว่าไปนะ
เท่าที่ใจต้องการ
ประยุน
สมใจหวังนะทุกอย่างสำเร็จสำเร็จ
ส่งมา
เดี๋ยวอ้อมค่ะอ้อมเสา
อ่าอ่า
ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ
เ
เราอยู่แล้วต้องที่ลุ่มขุมทอง
อ่ะใหญ่ ประยุน เราให้ทั้งสามกลวยครับ ใหญ่ ใหญ่กลับก่อน
แก้แหวนเงินทอง
ครับ ประลูน
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยนะเฮงเฮงรวยรวยสำเร็จสำเร็จนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเปิดทิศเปิดทางนะสำเร็จอย่าติดอย่าขัดนะคะ เดี๋ยวต้องเอาแบนขึ้นใช่ไหมพ่อแบนขึ้นแล้วค่อยตักทรายขึ้น
โปรยให้หมดเลยครับ
โปรยทุกคนจะมาร่วมโปรยก็ได้นะ ถ้าใครอยากโปรยเข้ามาเลย
เทวตา
อยากโปรยใครก็อยากเข้ามาโปรยโปรยได้นะคะ เชิญเลยค่ะ หมดพอดี <laughs> เดี๋ยวค่อยมาตักทรายกันก็ได้
แม่บอกว่ามีไก่ป่าที่บริเวณสวนของบอสบ้านนานะฮะมา จิกไก่ไข่ จิกแล้วตีไก่ไข่แล้วเอาเดือยแทงไก่ไข่ตายไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บรรดาไก่ชนของบอสบ้านนาเด็กๆพวกนี้ฮะยังไม่ได้เข้ากรงเลย เพราะว่า เอ่อ จะมีไก่เนี่ยฮะไก่ป่าตัวนี้ นะฮะไก่ป่าตัวนี้ เข้ามาในกรง นะฮะอันนี้สวยเลยนะฮะมีแต้มสีขาวด้วยนะฮะไก่ป่าตัวนี้ เข้ามาในบอสบ้านนาจะจับวันนี้จะจับไก่ป่าตัวนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปจับไก่ป่าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยว เราจะมีวิธีการ อันนี้ยังไม่เอาเข้าไป เดี๋ยวเราจะจะปิดไฟ เดี๋ยวเราปิดไฟให้เขามองไม่เห็นแล้วเราจะเข้าไปจับขาเขานะฮะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับ เพื่อให้เขามองไม่เห็น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจับขาเขาเอาเข้ากรงนะครับ อ่าตอนนี้เราจับไก่ป่าตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขังกรงก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวไก่พวกเนี้ย เดี๋ยวจะได้เข้าเข้ากรงได้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเราเอาไก่ป่า เข้าไปในกรงแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ในกรง